ประมาณนี้ก็คือเสียบปลั๊กตัวนี้ไปใช่ป่ะพอเสียบปลั๊กตัวนี้ไปเสร็จมันจะมีอีกสองเส้นก็คือขาวกับแดงเนี่ยเอาไว้ต่อไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช่ใช่ส่วนใหญ่ไฟท้ายแต่งมันจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่คือตรงตรงรุ่นเลยเป็นของตัวรุ่นเขาโมดิฟายมาไม่ที่ว่ะต้ี่ต้องรอดูแป๊บหนึงนะัูท้ายเดิมกันอันนี้ไฟท้ายไฟเดิมเจกัมเบกให้ให้พี่หน่อยได้อันนี้ไฟเดิม เส้ S <S ah. นอย่างนี้มันมันจะสวยกว่าอืมเออเท่หรอพี่โอเคเดี๋ยวเราลื้อกันโอ้ And I'm not alright. Feel trapped in my mind. I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning out alive. So I guess I'm not fine Still Trapped in I my know mind. All the tape been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be hey, in this hey, yeah, yeah. I am drunk and I miss you, unless I'm just drunk you Told me to swim, then you watched as I sunk I can't forgive you, no, I'm not that dumb Paranoid, I gotta run, I cannot breathe หนาวเลย,ย,ย,ยหนาวเกินไปใครก็ห้ามไม่อยู่นะฮะลุ <Nope. S 1> เฮ้ยอะไรเมื่อกี้มึงเทงเสเซนเซอร์เข่าเหรอน้องเจฮะเดี๋ยวเหอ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 ะมันใช้เรียนบอ Oh, wow.